สวัสดีครับสวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับและช่วงนี้เช่นเคยนะครับเรามาอุ่นเครื่องเรื่องราวของความมันกันหน่อยนะครับ นี่คือบุญลือออโต้คาร์มอเตอร์โชว์ครั้งที่เจ็ดครับผม เยอะ เนื่องจากแสงงานครั้งที่แล้วนะครับผู้คนเนี่ยมากมายล้นหลามนะครับ ครั้งนี้เราขอแก้มือนะครับ ในเรื่องราวของที่จอดรถ และพื้นที่เข้าชมนะครับ
มันหลงว่าหนึ่งได้ไง
นะกับกระแสที่ตอบรับกันอย่างล้นพ้นนะครับผม จนต้องมีงานในครั้งนี้นะครับนี่คือมหกรรมเครื่องเสียงจากรถยนต์บุญลือออโต้คาร์มอเตอร์โชว์ครั้งที่เจ็ดนะครับณสนามหญ้าธกสพังม่วงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเช่นเคยครับผม และครั้งนี้เจอเจอกันได้นะครับ คืนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับผม ก่อนวันวาเลนไทน์หนึ่งวันนะครับ นี่คือมอเตอร์โชว์นะครับที่อลังการที่สุดของเมืองไทยยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ กับงานโชว์รถพลังเสียงไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคันนะครับ ยาวไปยาวไป และครั้งนี้เช่นเคยนะครับเราจำลองเป็นดิสโกเทคเคลื่อนที่ขนาดใหญ่นะครับ ระบบไฟแสงสี แอล อี ดี ครบวงจรอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือทีมงานแฟนต้าไลท์ซาวน์นะครับ รวมถึงระบบการถ่ายทำนะครับ ดี วี ดี ใช้เครนแต่จากมุมสูงนะฮะ กับเอกวิดีโอจัดให้ครับผม อยากเป็นสปอนเซอร์นะครับอยากขึ้นป้ายนะครับ เพื่อออกแผ่น ดี วี ดี ทั่วเมืองไทยเนี่ยสอบถามได้ที่นะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก แปด แปด เจ็ด สองได้เลยนะครับ งานครั้งนี้มันกว่าเก่าอลังการกว่าเก่านะครับ แล้วก็ทุกท่านเนี่ยจะได้พบกันแน่นอนนะครับกับโคโยตี้สาวสวยมากกว่าเจ็ดสิบชีวิตนะครับที่ร่วมโครงการโคโยตี้ไทยเต้นที่ไหนก็ไม่โป๊นะครับ เชิบเชิบ เตรียมตัว และต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับกับทางพิพัฒน์วัสดุก่อสร้างตลาดนางบวชนะครับ สำหรับพื้นที่ดีๆการจัดงานในครั้งนี้นะครับ และทีมงานรถเครื่องเสียงเรามาแก้มือกันใหม่นะครับ มาให้ไวจอดให้ไวนะครับออกจากบ้านแต่หัววันนะครับ งานนี้ไม่ต้องห่วงนะครับรองรับที่จอดเนี่ยมากกว่าห้าร้อยคันแน่นอนนะครับเราจะเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยเราทำการขยายนะครับพื้นที่ตามยาวของถนนนะครับอีกหนึ่งเท่าตัวนะครับ ขนาดครั้งก่อนคนมาสายยังมาได้นะครับปิดเกาะกลางยึดเกาะกลางเต้นกันได้เลยนะครับพี่น้อง เยอะ เรื่องราวของสปอนเซอร์ขึ้นป้ายนะครับเราใช้รูปแบบใหม่นะครับ เราใช้อุปกรณ์ในถ่ายออกจอตรงกลางเวทีนะครับ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอลังการกว่าเดิมแน่นอนนะฮะ
We on the street. We gon' do it tonight, we gon' repeat. We're in my car and we chillin'. We get the skills, can you feel it? You can start my engine, you will see there's nothing wrong. We can get it on, my baby, to the bone.
อยากขึ้นไปสนใจในสอบถามได้เลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก แปด แปด เจ็ด สองนะครับ แจ้งกันได้ทุกวันนะครับผม งานนี้เป็นการเปิดงานที่ตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนนะฮะ เล่นกันจนถึงวันวาเลนไทน์นะครับวันแห่งความรักนะครับ เราจะมาตามหารักแท้กัน เชิบเชิบ ครั้งก่อนคริสต์มาสนะครับ ครั้งนี้วาเลนไทน์นะครับ เราจะทำการปล่อยลูกโป่งเหมือนเดิมนะครับเป็นลูกโป่งลูกหัวใจ อย่าลืมนะครับวันนี้เรามาอุ่นเครื่องกันหน่อยนะครับกับมหกรรมเครื่องเสียงติดรถยนต์ บุญลือออโต้คาร์มอเตอร์โชว์ครั้งที่เจ็ดนะครับ รู้สึกครั้งก่อนเนี่ยรถพลังเสียงเนี่ยมากันมากมายนะครับ
ขัวไหมอ่ะ
จากทั่วทุกสารทิศของเมืองไทยกันเลยทีเดียวนะครับ ประมาณห้าร้อยกว่าคันนะครับ